ซี่โครงหมูทอดกระเทียมพริกไทย ทำอย่างไรให้ กรอบนอกนุ่มใน หอมอร่อย ในคลิปวิดีโอนี้มีวิธีบอกท่านกดติดตามชมได้เลย กระเทียม เม็ดผักชี ผมไม่มีรากผักชีนะครับเลยใช้เม็ด พริกไทยขาว พริกไทยดำ ใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับผมมีสองอย่างก็เลยใช้ทั้งสองเลย เกลือนิดหน่อยนะครับ ไข่1ฟอง ตีไข่ให้แตกก่อนนะครับ ซีอิ๊วขาวเห็ดหอม น้ำมันหอย ตักพริกไทยกระเทียม เม็ดผักชีที่เราตำละเอียดแล้ว ลงไปเลย เพิ่มความเข้มข้นของกลิ่นกระเทียม ผมใช้ กระเทียมผงเพิ่มไป1ช้อนชา ซี่โครงหมูนะครับ
ใส่เข้าไปคลุกเคล้าให้เข้ากันดี
ใช้มือนวดไปเรื่อยๆนะครับ ให้เครื่องหมักเราเข้ากับ ซี่โครงหมู ยิ่งนวดนานเท่าไหร่นะครับ เนื้อซี่โครงหมูก็จะนุ่ม แป้งมันนะครับ นวดอีกรอบ น้ำมันมะกอก และน้ำมันงา 1 ช้อนโต๊ะ เทลงไปปิดท้าย ใช้ช้อนคลุกเคล้าให้เข้ากันดีนะครับ น้ำมันนะครับเวลาเราหมัก เนื้อสัตว์ทั้งหลายนะครับ ใช้ในตอนปิดท้ายนะครับ เอาพลาสติกปิดนะครับแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็น1 ชั่วโมงขึ้น น้ำมันพืชสำหรับทอด ก่อนที่จะทอดซี่โครงหมู กระเทียมพริกไทย เราเจียวกระเทียมก่อนนะครับ โดยใช้ไฟอ่อนๆถึงปานกลางนะครับ ซี่โครงหมูที่เราหมัก เวลาทอด เราจะ ประสบปัญหา เกี่ยวกับเครื่องหมักนั้น จะติดกระทะ ผมมีเคล็ดลับ ที่จะบอกท่านว่าให้ใช้วิธีนี้นะครับ แป้งมัน หรือท่านมีแป้งชนิดอื่นก็ใช้ได้นะครับ เอากะละมังอีกใบหนึ่งมานะครับ แล้วก็คว่ำลง อย่างนี้นะครับ ใส่แป้งลงไปอีกนิดหน่อยนะครับ โอเคปิด แล้วจับอย่างนี้นะครับ เขย่าเหมือนเขย่าไฮโล ต้องปิดให้แน่นพอดีนะครับ ไม่งั้นแป้งจะกระจายกระเด็นคลุ้งไปหมดนะครับ นี่นะครับ แป้งก็จะ คลุกเคล้ากับซี่โครงหมู เครื่องหมักก็จะไม่กระจายไม่ไปติดกระทะนะครับ เช็คดูว่าน้ำมันร้อน ผมใช้ไฟ ร้อนปานกลางนะครับ เมื่อน้ำมันเราร้อนแล้วนะครับไม่ต้องร้อนมากนะครับ เราใส่ ซี่โครงหมู ที่เราหมักแล้วลงไปเลยครับ
เวลาเอาของลงทอดนะครับ ภาชนะที่เราใส่นะครับหันไปด้านหน้าเรานะครับไม่ใช่หันมาอย่างนี้เดี๋ยวน้ำมันกระเด็นใส่เรานะครับ
เราเอาลงตอนที่น้ำมันยังร้อนไม่มากนะครับ ให้ค่อยๆสุก เพราะถ้าน้ำมันร้อนมากนะครับมันก็จะ ไหม้ด้านนอกนะครับ ข้างในไม่สุก เมื่อผ่านไป5นาทีนะครับเราค่อย เกลี่ยขยับเขยื้อนนะครับ ใช้เวลาทอดประมาณ15นาทีนะครับ เราจะได้ซี่โครงหมูกระเทียมพริกไทยที่แสนอร่อยรับประทาน ซี่โครงหมูกระเทียมพริกไทยทอดจ้า เราพยายามคนเรื่อยๆนะครับ จะได้สุกกันทั่วนะครับ ในส่วนที่เป็นเศษ จากเครื่องหมักนะครับเราก็ตักออกนะครับ น้ำมันจะได้ไม่ไหม้นะครับ ก่อนที่จะเอาของที่ทอดออกนะครับเร่งไฟให้ ร้อนนะครับ ของที่เราทอดจะได้ไม่อมน้ำมันนะครับ ตักออกได้เลยครับ ซี่โครงหมูกระเทียมพริกไทย
การจัดใส่จานอาหารต่างๆนะครับ เอาชิ้นส่วนที่ดู
กระเทียมเจียว โรยกระเทียมเจียวนะครับ ซี่โครงหมูทอดกระเทียมพริกไทย เนื้อนุ่ม กรอบ กรอบนอก นุ่ม นุ่มใน อร่อยมากมาก ว้าว สุดยอด หากชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับคนที่ท่านรักได้รับชมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณครับ ซี่โครงหมูทอดกระเทียมพริกไทย